สวัสดีค่ะนักเรียนอ่ะ ในชั่วโมงนี้เราจะขึ้นเรื่องของการอ่านจับใจความนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของการคิดไปแล้วนะคะ ทักษะการคิดหลายๆคนทำมาได้ตอบมาได้ถูกคุณครูขอชื่นชมเลยนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องของการอ่านจับใจความนั่นเอง หลายๆคนอ่านหนังสือได้ อ่านหนังสือออก อ่านหนังสือไม่ผิดเลย แต่พอเราลองมาย้อนถามว่า เนื้อเรื่องที่อ่านไปมีความหมายว่าอย่างไร สามารถสรุปใจความหรือเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังได้ไหม หลายๆคนยังไม่สามารถที่จะจับใจความเนื้อเรื่องได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะลองมาอ่านจับใจความไปพร้อมๆกันค่ะ การอ่านจับใจความนะคะ ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยของการอ่านและเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อ เราเองในอนาคตทั้งในตอนนี้และในอนาคตนะคะ การอ่านจึงเป็นพื้นฐานของการเรียนภาษานั่นเอง มาดูการอ่านจับใจความนะคะ การอ่านจับใจความอ่านไปเพื่ออะไรเอ่ย อ่านไปเพื่อจับใจความหรือจับใจข้อคิดค่ะ ความคิดหลักของเรื่องว่าเขาต้องการจะสื่อถึงอะไร นะคะ ใจความหลักๆของเขา เขาต้องการจะสื่อถึงเรื่องอะไร ซึ่งเมื่อนักเรียนอ่านจบ ให้นักเรียนลองกลับมาย้อนถามตัวเองดูว่า เราสามารถตั้งคำถามได้ไหมว่า ใคร ในเรื่องนี้เราตอบตัวเองได้หรือเปล่าว่ามีใครบ้าง แล้วใครเนี่ยเขาทำอะไรคะ แต่ละคนทำอะไรบ้าง เขาทำที่ไหนบ้าง และเขาทำอย่างไร อ่า เขาทำเมื่อไหร่นะคะ และเหตุการณ์นั้นเขาทำอย่างไร คือรายละเอียด เสริมขึ้นมา นี่คือการอ่านจับใจความนั่นเองจะเป็นเรื่องที่มันสั้นกว่าเนื้อเรื่องจริงๆนะคะ ฉะนั้นเราลองมาดูหลักของการอ่านจับใจความเนี่ยมีง่ายๆเลยคือข้อแรกนักเรียนจะต้องตั้งใจก่อนค่ะ ตั้งใจอ่านเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่อ่านแล้วตาลอยนะคะ อ่านให้เข้าใจค่ะ ตั้งใจอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ เมื่ออ่านจบแล้วค่ะ ตั้งคำถาม ตั้งกับตัวเองนะคะว่าใครในเรื่องนี้มีใครบ้างนะ อ่ะ ลองนึกย้อนดูซิ อ๋อ มีคนนี้ คนนี้ คนนี้ นะคะ แล้วตัวละครแต่ละตัวเขาทำอะไรบ้าง นะคะ เขาทำอะไรบ้างในเรื่อง อาจจะเป็นเช่นเรื่องกระต่ายกับเต่า พอเราอ่านจบแล้วใครล่ะ ตัวละครมีกระต่ายกับเต่า เขาทำอะไรบ้าง เขาไปทำอะไรคะ เขาไปวิ่งแข่งกัน ถูกไหมคะ ที่ไหนล่ะ อาจจะที่ในป่า เมื่อไหร่ก็คืออาจจะเป็นเวลาสายของวัน แล้วอย่างไร อย่างไรคืออธิบายต่อมาว่าที่เขาไปวิ่งแข่งกันเพราะอะไร กระต่ายกับเต่าทำไมถึงได้ไปวิ่งแข่งกันที่ตรงนี้ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ นี่คืออย่างไร เสร็จแล้ว ให้นักเรียนมาสรุปความคิดค่ะ หรือบันทึกเรื่อง เป็นคำพูดของตัวเองเป็นความเข้าใจของตัวเองตามลำดับเรื่องนะคะ สำคัญมากๆเลยคือลำดับเรื่อง ถ้านักเรียนเรียงลำดับเรื่องผิด ความหมายของเรื่องใจความของเรื่องก็จะผิดไปด้วย ฉะนั้นเรียงลำดับเรื่องให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านให้ได้นั่นเอง เราลองมาทำกิจกรรมกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านบทความแล้วก็ฝึกจับใจความไปพร้อมกันกับคุณครูและเพื่อนๆนะคะ บทความจะมีทั้งสองบทความ บทความแรกก่อนนะคะ บทความแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอกกับลาค่ะ มาจากนิทานอีสปนะคะ อ่านไปพร้อมๆกัน สุนัขจิ้งจอกกับลา ทั้งสองต่างคบกันเป็นเพื่อนมานานแล้ว และทั้งสองมักออกหาอาหารด้วยกันเสมอ วันหนึ่ง ทั้งสองไปพบสิงโตตัวหนึ่งเข้า สุนัขจิ้งจอกก็คิดจะหาทางเอาตัวรอด มันจึงแข็งใจเดินเข้าไปหาสิงโตแล้วพูดว่า มันจะพาลามาให้สิงโตกิน แต่ขอให้ไว้ชีวิตมัน และปล่อยมันไป สิงโตรับคำ สุนัขจิ้งจอกจึงไปหลอกพาลามาให้สิงโตค่ะ เมื่อสิงโตเห็นเช่นนั้น ก็คิดว่าอย่างไรเสีย ลาก็ต้องตกเป็นอาหารของตนแน่นอน มันจึงตัดสินใจกระโดดเข้าตะครุบเอาสุนัขจิ้งจอกมากินเสียก่อน แล้วค่อยหาทางเอาลามากินภายหลังค่ะ หลังจากจบแล้วลองตอบคำถามตัวเองสิคะ ตอบเลยนะคะ ใครในเรื่องนี้มีใครบ้าง อ่ะ คุณครูจะไม่เฉลยนะคะ ในเรื่องนี้มีใครบ้าง อ่า พอคิดได้แล้ว เนื้อเรื่องเนี่ยเขาทำอะไร ตัวละครเขาทำอะไรคะ แล้วเขาทำที่ไหน เขาทำเมื่อไหร่ อ่ะ แล้วเหตุการณ์เป็นอย่างไรต่อ ถ้าสรุปคร่าวๆจากคุณครูนะคะ ครูจะบอกว่ามีสุนัขจิ้งจอกกับลาเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วเขาก็มักจะไปหาอาหารด้วยกันเสมอใช่ไหมคะ วันหนึ่งเขาไปเจอกับสิงโต เจ้าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยด้วยความอยากเอาตัวรอดก็เลยไปเสนอว่าจะพาลามาให้สิงโตกิน แล้วก็ให้ตัวเองรอด สิงโตตกปากรับคำค่ะ แล้วสุนัขจิ้งจอกก็พาลามาจริงๆ แต่ด้วยความที่สิงโตคิดว่ายังไงซะ ลามันก็ต้องตกเป็นของสิงโตแน่นอน ก็เลยตัดสินใจที่จะกินสุนัขจิ้งจอกเสียก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยจัดการลาในตอนหลัง นี่ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆ เป็นนิทานสามารถเข้าใจได้ง่ายอยู่แล้ว ทีนี้หลังจากเข้าใจแล้วเราลองมาตอบคำถามพวกนี้ดูค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียน เขาถามว่าสัตว์ในข้อใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย สัตว์ในข้อไหนลูกกขอคงอกอไก่ขอไข่คอควาย ข้อไหนคะ ตัวละครมีใครบ้าง ถ้าตอบได้ตอบข้อนี้ได้เลยนะคะ มีสิงโต มีลา แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอก ข้อไหนที่ไม่เกี่ยวข้องคะ ขอไข่นั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้ไม่มีควายถูกไหม โอเค แล้วใครตอบได้เก่งมากค่ะ กำลังมาถูกและ ข้อสองค่ะ สัตว์ทั้งสองเนี่ยที่เป็นเพื่อนกัน มักจะทำสิ่งใดร่วมกันคะ ทำอะไรลูกกอไก่ทั้งสองมักจะเดินด้วยกัน ขอไข่ทั้งสองมักพูดคุยและออกไปเล่นกัน คอควายทั้งสองมักออกหาอาหารร่วมกันค่ะ เขามักทำอะไรร่วมกันคะลูก ข้อคอควายแน่นอนพูดถึงในบทมาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสามค่ะ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยไปพบกับสัตว์ในข้อไหนลูก ข้อไหนคะ ช้างเนี่ยตัดเลย เสือกับสิงโตเขาไปพบกับใคร กับสิงโต ฉะนั้นตอบข้อคอควายค่ะ เก่งมากแค่ตอบถูกสามข้อเยี่ยมมากค่ะ ข้อสี่ค่ะ สุนัขจิ้งจอกเขาบอกว่านำสิ่งใดไปแลกเปลี่ยนเพื่อให้ตนเองรอดชีวิตลูก กอไก่มิลาค่ะ ขอไข่เป็นกระต่ายน้อยนะคะ แสนน่ารัก คอควายเป็นแม่ไก่ค่ะ นักเรียนคิดว่าเขานำอะไรไปแลกคะ ก็คือลา นั่นเอง เพราะตัวอื่นๆไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ทำไมคะสิงโตจึงจับจิ้งจอกกินเป็นอาหารก่อน เพราะอะไร กอไก่เพราะต้องการแก้แค้นสุนัขจิ้งจอกหรือไม่ ขอไข่ค่ะ เพราะอย่างไรก็จะกินลาได้ง่ายอยู่แล้ว คอควายเพราะไม่ต้องการให้สุนัขจิ้งจอกบอกความลับกับลา เป็นยังไงลูก ข้อไหนคะ ตอบง่ายๆเลย ขอไข่นั่นเอง เพราะว่ายังไงซะลาก็ต้องเป็นของสิงโตอยู่แล้วนะคะ ใครตอบถูกห้าข้อเก่งมากนะคะ ต่อมาบทความที่สองค่ะ เป็นเรื่องของน้ำค่ะ การดื่มน้ำนะคะ อ่านไปพร้อมกัน น้ำไม่ใช่อาหาร แต่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเรา เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของอวัยวะต่างๆของร่างกาย น้ำช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวหนัง ทำให้ผิวหนังชุ่มชื้น ช่วยรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้ปกติ ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตต่ำและปวดศีรษะ และน้ำยังช่วยให้สมองปลอดโปร่งลดอาการเหนื่อยล้า เราควรดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้ว หรือ สอง ลิตรต่อวัน เพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกาย เพื่อป้องกันร่างกายขาดน้ำ ซึ่งจะส่งผลให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หลังจากอ่านแล้วเขาพูดถึงเรื่องของอะไรลูก น้ำถูกไหมคะอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้ำอย่างเดียวเลย น้ำทำไมคะ น้ำเขาคืออะไร เขาบอกว่าน้ำเป็นอาหารไหม ไม่ใช่ แต่น้ำมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตใช่ไหมคะ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของอวัยวะต่างๆในร่างกาย ฉะนั้นเราควรดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วหรือ สอง ลิตรต่อวันเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็อวัยวะจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ถูกไหมลูก ทีนี้หลังจากอ่านแล้วนะคะ อันนี้คือใจความสำคัญ แต่ใจความย่อยก็ยังมีย่อยๆออกไปอีก อันนี้คือใจความหลักคือเรื่องของการดื่มน้ำที่ส่งผลต่ออวัยวะของเรา ไปดูคำถามค่ะ ข้อหนึ่ง เราควรดื่มน้ำในข้อใดมากที่สุดลูก กอไก่ค่ะน้ำอัดลม ขอไข่น้ำต้มสุก คอควายน้ำแดงผสมโซดา ข้อไหนที่ควรดื่มมากที่สุดเลยนะคะ ข้อไหนลูก น้ำอัดลมควรไหม ไม่ควรนะคะ น้ำต้มสุกคืออะไร คือน้ำที่เอาไปต้มให้มันสุกแล้ว น้ำแดงผสมโซดาควรไหม ไม่ ฉะนั้นที่เหมาะมากที่สุดคือน้ำต้มสุกค่ะ การเอาไปต้มก็จะเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนั่นเองนะคะ สอง เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยค่ะ ปริมาณเท่าใดต่อวัน อย่างน้อยๆเท่าไหร่คะ หกถึงแปด แก้วค่ะ สามค่ะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของน้ำ กอไก่ช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวหนัง ขอไข่ช่วยลดอาการเหนื่อยล้า คอควายช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ตอบข้อไหนลูก ข้อคอควายค่ะ เพราะน้ำไม่ใช่แคลเซียม ถูกไหมคะ น้ำจะช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวหนังได้ ช่วยลดอาการเหนื่อยล้าได้ด้วยนะคะ สี่ จากประโยคแรกเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าน้ำไม่ใช่อาหาร แต่มีความสำคัญต่อจุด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 ของเรา ควรเติมข้อใดลงในช่องว่างคะ เพื่อให้เป็นข้อความที่ถูกต้อง ควรเติมข้อไหน หนึ่ง กอไก่นะคะ การดำรงชีวิต ขอไข่การปฏิบัติตน คอควายความเข้มแข็งค่ะ น้ำมีความสำคัญต่ออะไรของเราคะ ต่อการดำรงชีวิตของเรา ตอบกอไก่ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ห้า เราควรปฏิบัติตามใครเพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ กอไก่ค่ะ ส้มเล่นน้ำฝนทุกครั้งเลยเมื่อฝนตก ขอไข่ค่ะ เขียวดื่มน้ำอัดลมเวลาหิว คอควายค่ะดำดื่มน้ำที่คุณแม่ต้มให้ทุกวัน ข้อไหนลูก ตอบง่ายๆเลยน้ำที่เหมาะสมที่สุดคือคอควาย ถูกไหมคะ การดื่มน้ำมากๆดีนะคะ การเล่นน้ำฝนก็จะทำให้เป็นหวัด การดื่มน้ำอัดลมเวลาหิวจะทำให้กระเพาะของเรามีแผลหรือปวดท้องนั่นเอง ฉะนั้นข้อคอควายจึงเหมาะสมที่จะปฏิบัติตามมากที่สุดนะคะอ่ะหลังจากที่คุณครูพานักเรียนทำแล้ว ต่อไปจะเป็นถึงคราวที่นักเรียนต้องทำเองนะคะ ใบงานจะเหลืออยู่สี่ใบสุดท้ายใช่ไหมคะ ก็คือเรื่องของการอ่านจับใจความสองบทค่ะ ดูนะคะ บทแรกจะเป็นเรื่องนิทานอีสปเหมือนกันนะคะ เรื่องของหมาคาบเนื้อนะคะ ให้นักเรียนอ่านเสร็จแล้วตอบคำถามทั้งหมดห้าข้อนะลูก บทที่สองเป็นเรื่องของการดื่มน้ำอัดลมค่ะ เป็นวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน อ่านแล้วตอบคำถามเหมือนเดิม สองบทความจะมีทั้งหมดอยู่สิบข้อนะคะ คุณครูจะเก็บคะแนนด้วย ฉะนั้นให้หนูตั้งใจอ่านแล้วก็จับใจความด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝนการอ่านในอนาคตของตัวเองนะลูก เพื่อตัวของนักเรียนเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันเรื่องการอ่านอีกในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็จะได้ลองทำการอ่านจับใจความมากขึ้นอีก แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ